ต่อนะฮะ ต่อ โยมเขาบอกว่าขึ้นมาได้ เราก็ได้ทำการขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่สุดนะฮะ นู่น พระอาจารย์ให้ก่อน ท่านไปต่อ ท่านไปก่อนแล้ว เดินเลี้ยวๆ ไปแล้วนู่น ตัวขี้สงสัยและตัวพาหลง <laughs> ตั้งแต่เช้า ไม่ไปไหนเลย วนอยู่นี่แหละ โอ้โห ทางชันจริงๆ แล้วรถเขาขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย และแล้วเราก็มาถึงยอดเขา โน่นนะ เมื่อกี้เดินเข้าไปนู่นถึงหมู่บ้านขาวๆ นู่นนะ ที่เห็นขาวๆ ไกลๆ นู่นนะ หลงทางไป เขาบอกต้องย้อนกลับมานี่
ก็ตามแผนที่แหละ
เขาวาดแผนที่น้อยให้ใบหนึ่ง
แผนที่น้อยก็เขียนเป็นเส้น เขียนเป็นเส้น นี่เขียนเป็นทาง พอเขียนเป็นทางแล้วมันก็
แผนที่น้อยแล้วมันย่อทีเนี้ย มันย่อแต่ตรงเลี้ยวให้
เขียนเป็นเส้น
แต่พอเรามาเดินจริงแล้วมัน ทางเลี้ยวมันเยอะทีเนี้ยไม่รู้จะเลี้ยวทางไหน
เอา ไม่รู้เอาเส้นใหญ่หรือเส้นเล็ก
ไม่รู้เลี้ยวเส้นใหญ่เส้นเล็ก ทีนี้เราก็เลยไปไม่เป็นเลย
นั่งพักก่อนนะ เขายา เขายา เขาน้ำ โอ้ หัวซ่ามันเนี่ย หัวตกเว้ย เขายาครับ ได้ที่เขายา
นู่นละมั้ง
เออ ไปละ
นู่นน่ะ ป้ายนู่น เขานู่นนู่น เออ
หามันนี่ ปวดข้างอดหลอด
ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ พักเหนื่อยก่อน เจริญพร